ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาเลือกควายนะครับ สายเลือดสายพัฒนานะครับ ไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องเฮา วันนี้มีแม่สาวน้อยนะครับกับผู้น้อยตัวหนึ่งพี่น้องเฮามาให้พี่น้องได้เลือกชมนะครับ เลือกเอาไปเลี้ยงไปพัฒนานะครับ หรือว่าไปเป็นพ่อคุ้มฝูงต่อไปพี่น้องเฮามาหูจักกับเจ้าของมันก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
แนะนำตัวสู่พี่สู่น้องเฮาฟังนะครับ
สร้างวัดครับ บ้านวังทอง
สร้างวัดเนาะ บ้านวังทอง
ตำบลห้วยเตย
ขึ้นตำบลห้วยเตยครับ
อำเภอกุดลังครับ
อำเภอกุดรัง
จังหวัดมหาสารคามครับ
สารคามเฮานี่เนาะครับเนาะ เบอร์โทรเบอร์ติดต่อไปนะครับ
080 ครับ
080
051
051
1297
1297พี่น้องเฮา
ครับ
โอ้ยวันนี้มีมาเปิดสองตัวเนาะ
ครับ
เป็นสาวน้อย
เป็นสาวหน่อยครับ
สาวน้อยสาวสวยพี่น้องเฮา หลายปานใดเนาะครับราคามัน
95ครับ
90,000กับ
5,000ครับ
5,000เป็นลูกเต้าเล่าไผแล้วครับเนี่ย
ลูกดาวเหนือครับ
โอ้ข้อไหมพี่น้องเฮา90,000กับ5,000เนาะอายุได้ครับ
ครับ อายุ14อย่าง15 เดือนนี่แหละครับ
14อย่าง15เดือนเอกสารนะครับ
เอกสารครบครับสารมีครับมี
เอกสารเขามีอยู่เนาะ โอ้พี่น้องเฮาเบิ่ง พี่น้องเบิ่งครับเอาไปซาๆเลยพี่น้องครับ วันนี้มี2ตัวนะครับกาที่ท้ายแบบให้พี่น้องได้เห็นชัดๆนะครับอัตลักษณ์ชัดเจนเนาะ
อัตลักษณ์ชัดเจนครับ
ตากระแต้มครับแจ้งประจำข้อ2อ่องผูกโบพร้อมนะครับเผาใหญ่ นะครับใส่ถุงเท้าขาวกำไรหนาหลังครบเลยเนาะตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ครบครับ
โอ้แน่นอนขนาดได้พี่น้องเฮาตัวนี้เนื้อหนังดีข้อดีนะครับเข่าข้อเข่าหยังดีพี่น้องเฮา
เนื้อหนังดี หน้าตาสวย นิสัยดีครับเชียง
นิสัยดีเนาะความสูงเด้
128ครับประกัน27
128ประกัน27เนาะ
ครับ
เป็น เขาก็กำลังสิ มีเหลี่ยมเนาะ
มีห้อมสีมีเหลี่ยม
เขากำลังสีห้อมที่มีเหลี่ยมพี่น้องเฮาแต่ว่าข้อดีข้อกายดีนะครับหน้าตาดีหัวโหนกทางเขาเปิดดีแข้งขาใหญ่เนาะตัวนี้เนาะ
ถึงแข้งขาใหญ่
แข้งขาใหญ่ดีพี่น้องเฮา
เนื้อหนังดี
120 ยิบอะไรก่อน
128ครับประกัน27อ่ะ
28ประกัน27เดี๋ยวขอเบิ่งหน้าเขาดีๆก่อนก้มหน้าเขาลงครับ โอ้ หัวโหนกดีพี่น้องเฮา
หัวโหนกกับบานนี้
กระบาลใหญ่ตาแต้มดีเนาะ
ตาแต้มครับขาวจันพานเลยล่ะ
โอ้เอิกไงพี่น้องเฮา ผู้ใดหาสาวหน่อยนะครับไปพัฒนาพี่น้องเฮาไปพัฒนาต่อนะครับแล้วก็เป็นควายมีสายเลือดเนาะ
ครับ
ราคาก็บ่ถึงแสน
ราคาบ่ถึงแสน
คุยได้ปะครับราคานี่
คุยได้ครับคุยได้
คุยได้เนาะโอ้แน่นอนขนาดเลยพี่น้องเฮาคุณเดี๋ยวขอหมุนหมุนหมุนเบิ้งขอเบิ้งไทยนะครับยางหมุนเลยครับ
เห็นไหม เห็นไหมอ้วน
ปึ๊บปึ๊บเบิ้งหางเบิ้งไทยเขาก้อนพี่น้องเฮาบ่นี่
นั่งดีๆยืนดีๆลูกยืนดีๆยืนดีๆปึ๊บ
นี่พี่น้องครับ โอ้โถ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  ดากม่นดีพี่น้องเฮา ถ่ายดีนะครับไม่มีตำนี้ยังเนาะ
ไม่มีตำนี้ครับประกันตำนี้เลย
นมซีเต่าพี่น้องครับนี่
กินหญ้าเจ๊ง
เรียบดีนะครับพี่น้องเบิ่งเอา หางดี เอาหลังพี่น้องเบิ่งเอาครับพุ่น โอ้ได้การได้พี่น้องเฮา นี่ครับ ให้พี่น้องมึงชัดๆการยืนการยั้งเขายืนดีเนาะ
ยินดีครับยินดี
ข้อดีเนาะ โอ้
ยับอีกยับอีกยับอีกเบิ้ง
ฮึบ
ทิบหนามาหนามาหน่อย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 พอ
พูนพี่น้องเฮา โอ้ ยืนเป็นเหรอตัวนี้ไหม
ยินเป็นแน่นะครับ
ได้การพี่น้องเฮาได้การได้การ
เดี๋ยวละเดี๋ยวเจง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 
เอา ราคานี้เขารวมส่งไหมครับ
ราคารวมส่งครับ
รวมส่งไกลปันไดฟรี
ฟรี150 โล
150 โลก็สิอยู่ในเล่า ขอนแก่นสารคามขอนแก่นร้อยเอ็ดเท่านี้เนาะ
ครับครับว่าถือกันว่ายากครับ
บ่ยากเนาะคันว่าถือกันเนาะขอให้
บ่ยากบ่ยากครับอันแนวทรงนี่บ่ยากดอกเรื่องทรงนี่
โอ้ได้การได้การเอาไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา
ครับ
ประกันตำนี้เนาะ
ประกันตามนี้ครับ
ประกันตำนี้ความสูงเท่าไหร่ก่อน
127ครับ
127ประกันเนาะ
ประกัน27เลยครับ
เอาไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา เอาพี่น้องเฮามาเบิ่งตัวที่สองบัดนี้ครับ โอ้มันนี่มีตัวเนื้อหนังดีๆเนาะ
ครับ
ข้อกะกายดีพี่น้องเฮาหน้าตัวนี้ก็หน้าตารอ หลายปานใดค่ามัน
49ครับ
49,000เนาะ
ครับ
โอ้
เด็กชายโจ๊กเกอร์
เนื้อหนังข้อแม่คือปวดนี่ เด็กชายจ็อกเกอร์
เด็กชายโจ๊กเกอร์
จักเดือนก่อนอายุเขา
10 เดือนครับ
10 เดือนลูกเต้าล้อไผ่เหรอ
ลูกป๋าปังครับ
ลูกปลาปังเนาะ
ครับ
ปังแปดริ้วพี่น้องเฮา
ปังแปดริ้วครับ
โอ้เอกสารมีบ่เนาะครับ
เอกสารมีครับเอกสารมีครบครบเลยล่ะ
49,000เนี่ยนะ
เอกสารมีครบ49,000นี่แหละ
เอาพี่น้องเฮา
อนาคต คุ้มฝูงได้เลยนี่
โอ้ อนาคตคุ้มฝูงได้แม่นอีหลีพี่น้องเฮาเพราะว่าแข้งขาใหญ่กระดูกกระเดี่ยวใหญ่นะครับลำตัวดีสูงเท่าไหร่เหรอนี่10 เดือนนี่
126นะครับ
126เนาะ
ครับประกันยิบหาว
ร้อยประกันประกัน25ได้เนาะ
ครับประกันยิบหาเลย
โอ้พี่น้องเฮาบ่ธรรมดานะครับตัวนี้ ท้ายสูงดีเนาะ
ครับ
เนื้อหนังดีกระดูกแข้งขาใหญ่โพดแล้วพี่น้องเฮา เบิ่งเอานะครับ
ยืนอยากเป็นแล้ว
โบันท้ายไหมพี่น้องเบิ้งเงาหางพี่น้องเฮา
บ่เนี่ยดิ
เบิ้งหางนะครับ
ผู้ใดมันเอาไปปั่นยางสนามนี่ไปได้คือกันดินี่
ป๊าด ได้เนาะไข่ดีเนาะ
ใครดีครับเนี่ย
เดี๋ยวพี่น้องไทยไข่ให้พี่น้องไข่เพียงดีแล้วพี่น้องเด้อนี่ไข่เพียงดีนะครับบ่บิดนะครับบ่เบี้ยวนะครับพี่น้องเฮา โอ้แน่นอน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  ไข่เพียงดีขนาดเลยพี่น้องเฮา เล็บดีเล็บน้อยกอดดี
ก็ดีครับ
โอ้
เดี๋ยวเวลาแล้ว
เงาหางนี่บักย่างไงพี่น้องครับพุ่น
นิสัยดีเชียง
มา เอาบานพี่น้อง เบิ้งทางขางเบิ้งเล็บเบิ้งหยัง เล็บก็ว่าฉีไล่เนาะถือว่าเล็บบ่ฉีไล่หน่อยเนาะ
เล็บบ่ฉีไล่ครับ
แข้งขาดี
กล้วยเลี้ยงธรรมชาติครับบ่ได้ตกบ่ได้แต่ง
กินอาหารเป็นไปเหรอ
ธรรมดา กินอาหารท่านเป็นนี่ครับ
โอ้ โอ้พลังน้ำนมล้วนตีนี่ฮะ
พลังน้ำนมล้วนๆ
โอ้โถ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 เดี๋ยวขอเบิ้งทางเขาหน้าตากันมาเนี่ย
พลังน้ำนมกับพลังกินหญ้าล้วนๆ
กินยาดีป่ะครับเนี่ย
กินหญ้าดีครับ
เขายังกลมๆอยู่เนาะ
กลมครับกลม
กลมบล็อกเลยเด้อพี่น้องเด้อเขานี่กลมๆเลยเด้อพี่น้องครับ
บอกเลย เบิ้งเลยนะกลม
เบิ้งเลยครับเบิ้งเลย ตากระแต้ม
ตาแต้มแจม
แต้มกระจ้ำข้อกระอ่อง โอ้ข้อสองอ่องบักใหญ่ตัวนี้ไหม
ข้อสองอ่องไงเอื้อเผาไง
โอ้โหหนังเนี่ยยัง
ขาดี
โอ้เอิกกวาง
ยืนดีๆลูกชายยืนดี
ปาดโทษตัวนี้
ปาดโถ
โอ้รอไอ้นี่รอ
หุ่นเนี่ย
ตัวนี้พี่น้องเฮาไปก็ได้ไปคุ้มฝูงตัวนี้นะครับเราขายอิงราคาเนื้อไปเลยนะครับแต่ว่ารอแห้งนะครับทางเขาการยืนการหยังก็ได้การเลยพี่น้องเฮา
เดี๋ยวยืนให้
พูดนะ
เป็นไทยก่อนยืนเป็นไทยก่อนลูก
โอ้ ย
ยืนไทยก่อน
พี่น้องมาเอานะครับพูดนะ
ยืนไทยก่อนยืนไทยก่อนเฮาพระเอกเฮาเป็นพระเอก
โอ้ เป็นพระเอกพี่น้องเฮา
โจ๊กเกอร์
หางปุ่มหางปัวดีเด็กชายโจ๊กเกอร์
ถึงซื้อสิเป็นตัวร้ายเป็นพระเอกด้วยนี่
โอ้โจ๊กได้เนาะโจ๊กเกอร์ให้โจ๊กโซ่คู่เนาะนี่
<laughs> ถึงซื้อสิเป็นผู้ร้ายแล้วยืนพระเอกด้วยนี่
แหมแน่นอนของเพิ่นอยู่พี่น้องเฮาข้อดีนะครับ เอาพี่น้อง ราคานี่พี่น้องผู้ใดไว้เด้อพี่น้องเด้อจังสิท่านนี่ นะครับโทรมาหาเพิ่นได้ มาเบิ่งตัวจริงเอาเนาะ
เบิ่งตัวจริงเลยครับ
มาเบิ่งตัวจริงเอาพี่น้องเฮา
ทายานว่าท่านทายานว่าท่านโทรมา
สำหรับฮัเทีย เอาฮัเทียพี่น้องผู้ที่เพิ่นอยู่ไกลผู้อยู่ต่างประเทศเพิ่นอยากได้ FC พี่น้องผู้อยู่ต่างประเทศเพิ่นอยากได้ไปให้ผู้เฒ่าเลี้ยงคุ้มฝูงคุ้มหยังไป ประดับของนี่ มีไร่มีหยังบ่หือ
เบอร์เลยครับ
เบอร์อีกรอบนะครับเบอร์ไร่
080ครับ
080
051
051
1297
1297พี่น้องเฮาเอายืนอีกรอบๆอีกรอบก็ได้ลูกอุ้ย <laughs> เด็กชายโจ๊กเกอร์ขาหลังขาหลัง
เอาถอยมาถอยมาลูกถอยมา
อึด อึบ
ยับอีกยับอีกหน่อยนึง นั่น
โอ้ได้การได้การได้การพี่น้องเฮาเด็กชายโจ๊กเกอร์นะครับข้อยกข้อกายดีหัวโหนกดีกับบานกว้างนะครับทางเขาดี
ใจดี
เอา <laughs> ส่งพี่ยักโลตัวนี้
ซ้ำกัน
สำคัญเนาะ
ครับ
เอาไปได้เลยยกคู่เด้ยกคู่รถได้หลายว่ายกคู่
เอาไปได้เลย ยกคู่รถได้หลายครับ
เอาไปมู่กันยังดีมั้เนี่ย
เป็นหมู่กันแหงดี
เด้อพี่น้องเฮา บ้าเอิกเพิ่นแมวขึ้นใหญ่ครับแต่
อุ้ย
เนาะ
คุ้ยสายเลือดเนาะมาตรฐาน
เอิกใหญ่พี่น้องครับไล่กับกวางดีเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เอาก้มหน้าเขาลงก้มหน้าเขาลง
ก้มหน้าก้มหน้าก้มหน้าเพิ่นเบิ่งนะใช่
อับ
นั่นน่ะ
จะกวางลงมันยังบ่อยากลงอยู่ในข้อเพิ่นกันเลย <laughs> โอ้ได้การได้ตัวนี้ได้การได้การได้การ
นั่น
เอาขันปล่อยเข้านี่ผ้าป้าเขาเลยมั้งเนี่ย
แน่นอน
โอ้ข้อดีเด้อพี่น้องเด้อข้อดีเด้อ เอาไปไปกินยา เอาเลี่ยมเลี่ยมให้พี่น้องเบิ่ง เอาพี่น้องครับมักตัวผู้นะครับเอาไว้ถ้าคุ้มฝูงเอาไปฝึกแต่น้อยนะครับนี่เอาไปหัดเลี้ยงแต่น้อยเอาไปเลี้ยงให้มันหูจักกินเฮานะครับเวลาใหญ่ขึ้นมามันก็บายง่ายนะครับเป็นควายเชื่องพี่น้องเฮาแต่ก็เชื่องดีแล้วเนาะ
ยังเรียก เห็นบ่ เชิงดีครับปล่อยลงนี่กินเลยยาเนี่ย
หรือสิมักควายสาวหน่อยนะครับไปพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อมักตัวใดพี่น้องก็จังเลือกเอาหรือว่าสิยกคู่นะครับก็ยังโทรมาสอบถามนำเจ้าของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้สำหรับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ